เออลูกเอาลูกค้าคุณโต
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชม ร้านขายแผงโซล่าเซลล์ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องไอ้ก็ไป
มีเยอะเลยค่ะ อันนี้สระน้ำ เลี้ยงปลา ร่มรื่นดีค่ะ ร่มรื่นดีมากเลยค่ะ อบอุ่น อบอุ่น โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> วิวสวยค่ะ ถ้ามีปลาก็น่า นี่เนาะ เขาเลี้ยงปลาไหมคะเนี่ย เลี้ยงเขามีปลาไหมเนี่ย เหรอ สวยดิ มาเมื่อก่อนไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวนี้ โอ้โห อุปกรณ์เขาเยอะมากเลย ขายน้ำด้วยค่ะ ขายน้ำ ขายแผง แผงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ อบอุ่น อบอุ่นมากๆเลยค่ะ โอ้วันนี้ก็มีสระ สระต้นอะไรนะ ลืมชื่อ ต้นอะไรคะเพื่อนๆ ภาษาเขมรเขาเรียกจิวาโตก ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ต้นอะไรนะ อย่างเงี้ยนี่ต้นนะเขาเรียกต้นอะไรนะ เออ ผักตกชวา โอ้ยคิดไม่ออกเลย เฮ้ย อู้ มีมะพร้าวด้วย มะพร้าวร่มรื่นค่ะ นี่มะพร้าว มะพร้าวค่ะ อุปกรณ์เก่าๆนี่เขาก็ขายนี่นี่ เครื่องรถทุกชนิดเลย โอ้โห เยอะมากเลย อุปกรณ์รถยนต์ทั้งนั้นเลยของมือสอง นี่มีข้าวโพดต้มด้วยค่ะ ถุงเท่าไหร่พ่อค้า
ไม่ได้ขายครับไว้ลูกค้ากิน
ข้าวโพดนี่ อ๋อเหรอ
ไปแค่กินได้เลยใช่ไหม
กินได้กินได้ กินได้ครับ
นี่ลูกค้าที่มานี่ก็กินได้เนาะ
กินได้
อุ๊
ไม่ซื้ออะไรก็กินได้ใช่ไหม
อ๋อใช่ไหม
ได้
ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะหยิบเอาถุงหนึ่งนะคะ
ยังไงครับ
ขอบคุณนะคะ เจ้าของ
ให้แค่กินใช่ไหมครับ
เจ้าของร้านใจดีมากเลย
คิดว่าให้ทั้งหมดจะได้ห่อไปน้ำงี้นะ
นี่
ไหนผมจะชิมดู
แวะมาเขาก็มีให้กิน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ให้เจ้าของร้านได้บุญเยอะ
เนาะให้เขาได้บุญได้กุศลเถอะ
ๆให้เขาได้บุญได้กุศลเรามาก็ได้ของกิน ขอบคุณเจ้าของร้านมากเลย อืมของเยอะเลยค่ะ ของเยอะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
กินมาติ้งแพงโซลาร์เซลล์นี่เอง
จ้านี่แหละทำ เนี่ยมีทั้งของเก่านี่ขอเจ้าของร้านมาดูนี่เดินดูเฟอร์นิเจอร์ สวยๆค่ะ เฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะ มีน้ำตกน่ารักน่ารัก นี่ค่ะร้านเจ้าของเขาจ้ะ สวยค่ะก็มาจัดสถานที่ตรงนี้สวยจริงๆค่ะ เอาภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะสวยค่ะ มีทั้งน้ำดื่มตั้งไว้ขายอีก มีน้ำตก ร่มรื่นมากเลยค่ะ ถ้าขายอาหารด้วยน่าจะดีมากเลยนะคะอันนี้เขาขายแต่แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ ร้านเขาน่าอยู่มากเลยค่ะร้านช่างดำค่ะนี่เจ้าของเขา นี่อุปกรณ์ของเขาคือมาก มีทั้งรถยนต์ขายมีทั้งไม้เก่าเนี่ย มีทั้งไม้เก่าเยอะมากเลยค่ะ รถยนต์ อะไรเก่าๆนี่คืออะไรเนาะนี่เราก็ไม่รู้จักเนาะ อุปกรณ์ต่างๆศาลาซุ้มมีหมดค่ะ สวยมากเลยค่ะเย็นสบาย ก็จะมีรถเก่าๆจอดไว้ขาย อุปกรณ์เก่าๆค่ะเขาก็จะชำแหละออกมาวางไว้ขายเพื่อ ใครที่อยากจะได้ อะไรมือสองค่ะเนี่ยตู้ต่างๆตู้รถเก่าๆเขาจะจอดไว้นู่นยาวเหยียดเลยค่ะ นู่นค่ะ ข้างในก็มีนะคะข้างใน จะมีหลายโซนค่ะอันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาดูมาชมค่ะสวัสดีค่ะ